สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NG พากษ์มังงะค่ะ และสามารถอ่านก่อนใครได้ที่เพจผู้แปลไพเฟอรี่ ถ้าว่างก็ขยัน ฝากติดตามผลงานกันแปลทางเพจด้วยนะคะ ฉันชอบเธอ และเธอก็ห้ามฉันไม่ได้ด้วย อึ้งจนพูดอะไรไม่ออก เอ๊ะ เด็กน้อยกำลังสารภาพรักกันอยู่หรอ น่ารักจังเลย ทำไมเธอถึงไม่พูดอะไรเลยล่ะ นายชอบฉัน นายจำไม่ได้แล้วหรอ ว่านายเคยต่อยฉันจนฟันร่วงนะ เอ๊ะ นั่นมันเรื่องเมื่อกี่ปีมาแล้ว ตอนนั้นนิ้วฉันก็หักเหมือนกันนะไม่ใช่หรอ อ๋อ ก็จริงเนาะ งั้นนายก็อย่ามาชอบฉันเลยสิ อ๋อ ฉันไม่ชอบคนที่เด็กกว่านะหันหลังกลับ เฮ้ย เธอมันแบ่งแยกอายุนี่นา ห่างกันแค่กี่เดือนเอง ฉันมีอะไรถึงทำให้นายชอบหรอ ก็เธอสวยนี่นา อ๋อ ปฏิกิริยาของเธอมันหมายความว่ายังไงอะ ก็ฉันคัดค้านไม่ได้นี่นา งั้นเธอก็บอกมาสิว่าทำไมถึงไม่ชอบฉัน เธอบอกสิ่งที่ฉันควรเปลี่ยนแปลงหน่อยสิ ไล่ตามไม่หยุด ฉันชอบคนหล่อนะ ฮะ นอกจากเธอแล้วไม่เคยมีใครบอกว่าฉันไม่หล่อนะ นี่เธอตั้งใจต่อต้านฉันงั้นหรอ อย่าบอกนะว่าเธอแอบใส่ฟิลเตอร์น่าเกลียดให้ฉันน่ะ ก็ความชอบของคนเรามันแตกต่างกันนี่นา เธอพูดขนาดนี้แล้ว แสดงว่าปฏิเสธฉันสินะ ซังจื้อ วันนี้เป็นวันเกิดของฉันนะ เธอควรปฏิเสธฉันวันอื่นไม่ได้หรอ นายร้องไห้หรอ ฮะ ร้องไห้บ้าอะไรล่ะ ฟึบ ฉันมารบกวนพวกเธอสองคนหรือเปล่านะ ฮะ พี่ชายของซังจื้อนี่นะ ฟึบ สวัสดีครับพี่ชายซังจื้อ บ๊ายบายครับพี่ชายซังจื้อ ฟึบ พี่แอบฟังเหรอ ใช่แล้ว ซังจื้อน้อยของเราเสน่ห์แรงไม่เบาเลยนะ ทำเอาเด็กคนอื่นร้องไห้ขี้มูกโป่งเลย เอ๊ะ พี่พูดอะไรนะ ตอนนั้นที่พี่ช่วยเธอไปพบครู พี่บอกกับเธอว่ายังไงนะทวนให้พี่ฟังหน่อยสิ จำไม่ได้แล้ว แต่ฉันไม่ได้มี puppy love ไม่มีแน่นอน ในช่วงวัยรุ่นเริ่มมีความคิดแบบนั้นเป็นเรื่องธรรมดา แต่เธอก็อย่าไปทำร้ายจิตใจคนอื่นสิ เราสามารถขอบคุณอีกฝ่ายที่ชอบเรา จากนั้นค่อยๆปฏิเสธสิ ฉันไม่ได้ทำร้ายจิตใจเขาซะหน่อยอะ เด็กน้อยคนนั้นร้องไห้ซะขี้มูกไหลทะลักแล้วนั่น เขาชอบร้องไห้ต่างหากล่ะ ตอนเด็กชอบต่อยตีกับฉัน ไม่ว่าชนะหรือแพ้ เขาก็จะร้องไห้ตลอดเลย <laughs> เธอชอบต่อยตีเหรอ เอ๊ะ ก็แค่ตอนเด็กอะ ตอนนี้เธอก็เด็กนะ ฮะ ตอนนี้ไม่เด็กแล้ว ดูเหมือนจะสูงขึ้นนิดหน่อยนะ แล้วรู้จักทำดีกับพี่ชายด้วย ฝึก เอ๊ะ ขอบคุณนะสังจื้อน้อย แต่ถ้าเรื่องนี้ไปถึงหูพี่ชายเธอ เขาจะมาหาว่าฉันรีดเงินเด็ก แล้วเขาจะจับฉันเข้าคุกเอานะ เอ๊ะ ไม่ใช่รีดไถซะหน่อย นี่เป็นเงินที่ฉันซื้อของหวานนะ เธอกินไปตั้ง200เลยเหรอ ถึงยังไง ฉันก็ให้พี่ไปแล้ว ให้เงินพี่ชายทำไมล่ะ รู้สึกว่าพี่ชายน่าอดสูขนาดนั้นเลยเหรอ เปล่านะ เปล่านะ ฉันไม่ได้รู้สึกว่าพี่น่าอดสูเลย ฉันขอโทษค่ะพี่ชาย ฉันคิดว่าคำพูดของฉันทำให้พี่ชายไม่ดีใจ ขอโทษค่ะพี่ชาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ